ตอนนี้ก็ เป็นเวลาก่อนจะนอนนะครับ ให้ธีมธามฝึกทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดของธีมคืออะไรลูก โยงเส้นจับคู่
ก็เหมือนกันอะไร
ก่อนหน้านี้ทำอะไร เขียนตามเส้นปะใช่ไหมครับ ของน้องธาม
ที่เขาว่ารถถังนะ
อันนี้แบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ละที่4
พ่อเนี่ยว่าอะไร
อันนี้ของน้องธามไม่วาดอะไรนะ
ไม่ว่ารถถังกับทหาร
ทหารใช่ไหม
พ่อเรียกว่า
ดูของน้องธีมสิ ให้นักเรียนวาดภาพต่อเติมจากรูปที่กำหนดให้ เป็นภาพบ้านตามจินตนาการ ลองวาดภาพบ้านสิ
นี่ก็ว่า
วาดให้มันเพิ่ม อีกเยอะๆมันจะได้สวยมีต้นไม้ไหมบ้านอ่ะ มีทางเดินไหม วาดเป็นบ้านเราสิต้องมีต้นมะม่วงด้วยนะ
วาดไม่เป็นต้นไม้
นั่นวาดอะไรดวงอาทิตย์ใช่ไหม โอ้โห มีนกเอี้ยงด้วยแม่ น้องธามวาดอะไรแล้ว วาดรถถังยัง
เยอะแยะ
มีทางเดินหรือเปล่าน้องธีม
อาทิตย์ทำไมเหมือนเงาะ
เออ ก็ที่วาดดิ วาดได้ได้
วาดเงาะเหรอทำไมวาดผลไม้ด้วยเหรอ
สามารถทำแบบนี้ได้
ทำไมมีตัว M 3ตัว ทำไมมีตัว M อ่ะ
อ่าหัวหายไปไหน
นก
นกเหรอ
แล้วลูก หัว
นี่นะ
คนมันไม่มีหัว
เนี่ย
<laughs> วาดเหมือนแม่วาดตอนเป็นเบบีเลยตอนเป็นเด็กอ่ะ พ่อก็วาดอย่างนี้แหละทุกคนต้องวาดแบบนี้นกอ่ะ
ทำไม
นั่นน่ะสิ
ง่ายเหรอ
ใช่ ต้องทำวาดรถถังยัง
รถถัง Skibidi Toilet
อะไร
ฮะ รถถัง
ก็นี่ไม่ใช่ไง
อ๋อมิซาอะไรอุ้ยแม่
แล้ว ป้อมปืนใหญ่ คิดว่าใช่เหรอนั่น มันดูเบบี้มากเลยนะ
ปั้มปืนใหญ่ นี่ก็คือป้อมปืนใหญ่
ทหารต้องทำหน้าแบบนี้ นี่มีปืนนะ ไหนอะปืนแป๊บนึงปืนพกอยู่ไหนปืนพกเหรอ
วาดปืนพบ
ปืนพกมันจะอยู่ตรงไหน ดู วาดปืน sniper ให้ดู
ของทีมต้องมีรถยนต์ด้วยไหม
sniper sniper เหรอ โอเค แล้วธีมวาดเป็น กับปืนพกเหรอ ปืนพกถนัด เรียบร้อยแล้ว
ไม่ดูสิ
โอ้ย นี่โอ้ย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  โอ้ย พอต่อไปวาดรูปแพนวีและซอมบี้ได้ไหมอะ
โอ้โหสวยมากเลย
ว่าต่อไป
ครับ
วาดแพนเบอร์ที่ซอมบี้ได้ไหมอะ วาดได้แค่แพน
มีรถถังมี missile ด้วยเหรอมีดวงอาทิตย์ด้วย ยอดเลย โอเค
และ
เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ครับ
ลูกจะ 3 ทุ่มแล้ว
อีกเลยขออีกหน้าเดียวขออีกหน้าเดียวพอหน้า
ใช่ มันจะ 3 ทุ่มแล้วครับเพราะว่า
พี่ขอวาด
เดียว
Plants vs Zombies
ว่าของแพนวีซอมบี้
บี
น้องธีมโจทย์คืออะไรครับให้วาดอะไรนะ
ที่พีเตอร์
ทีปีเตอร์กับ ซอมบี้นะครับ โอ้ อันนี้ทูปีเตอร์แล้วอะไรนะไม่ใช่ดิ
ทวีพีเตอร์
เออ
ขอวาดสามตัวได้ไหมอะ ได้ไหม
ได้สิน้องธามจะวาดตัวอะไรบ้างอะ
เดี๋ยวก็รู้เอาเอง วาดกี่ตัวก็ได้ใช่ไหมอะคะ
ครับ
มาหนึ่ง อันนี้ว่า เพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วกันสอง อันนี้ก็ว่า สาม ทำส่วนเตาปิ้งฮอทดอก
ไหน
นี่ไม่สามหัวและ โทรเตาสามหัวรวมมิตร ทำไมต้องบอกว่าสามล่ะ เอ้ยทีพีเตอร์รวมมิตร ใช่ เอ้ยพีเตอร์รวมมิตร ที่จะวาดกี่หัว นี่ไง ทำวาดเม็ดถั่วก่อนดีกว่า หัวถัง แขนหลุดแล้ว อ๋ออันนี้ต้องพิเศษนะเพราะมันเป็นไฟ
โอเค bye bye ก่อน
แต่ยังไม่เสร็จนะ
โอเค bye ก่อนแล้ว bye bye ที bye bye
บ๊ายบา
bye bye.
ย